ดูความงดงามของถนนสายแอมเวย์นะครับ บางปะอินโคราช สุดยอดมากๆ ไม่รู้จะได้เปิดใช้เมื่อไหร่ เห็นบอกว่าจะเป็นสงกรานต์ปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า นี่ครับช่วงเย็นนะครับ สวยงามมากๆถนน ด้านซ้ายนี่ก็ จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ทางเข้าเขื่อนลำตะคอง นี่ครับ อันนี้หน้าเขื่อนนะครับ ที่มองออกไปจะเห็นหน้าเขื่อน ด้านขวาก็จะเป็นถนนของแอมเวย์นะครับ เส้นทางแอมเวย์นะครับ จะมาทะลุนะครับจาก เรือนจำสีคิ้วนะครับหรือตรง ลำตะคองครับจะมาลงตรง ตัดผ่าน ที่ทางที่จะไปด่านขุนทดนะครับ ทางเส้นนี้จะผ่านไปขามทะเลสอนะครับแล้วก็ไปลงโน่นเลยนะครับ จุดปลายทางก็คือทางเลี่ยงเมืองนะครับที่จะไปจากโคราชขอนแก่นนั่นแหละครับ ทางเลี่ยงเมือง นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เผื่อเปิดแล้วเราจะมาเยี่ยมชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ